เอาทีนี้มาแลกการประชุมที่ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับไทยมาเลเซียนะคะก็ได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า RBC ไทยมาเลเซียครั้งที่ 117 ค่ะเดินหน้าสื่อสารและกาแก้ปัญหาชายแดนรวมกันค่ะ แรกวานี้ค่ะที่โรงแรมอังสนาลากูน่าภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตค่ะได้มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า RBC ไทยมาเลเซียครั้งที่ 117 โดยมีพลตรีอภินันท์แจ่มแจ้งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 ผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 4และการมีพลตรีดาโตะฮัตยีฟาซานบินฮัตยีอับดุลรามานผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2มาเลเซียรวมกันเป็นประธานการประชุมค่ะสำหรับเวทีครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่ทางสองประเทศนะคะชายห้ารือถึงความร่วมมือด้านความมั่นคงชายแดนการแลกเปลี่ยนข่าวกรองการปฏิบัติการรวมและการมาตรการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองการขายยาเสพติดหรือว่าการค้ามนุษย์โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางไทยและก็มาเลเซียก็มาเข้ารวมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
นอกจากนั้นนะนอกจากความสำคัญในเรื่องความมั่นคงแล้วครับการที่เลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นสถานที่จัดการประชุมในครั้งนี้ครับสะท้อนถึงบทบาทของจังหวัดภูเก็ตในฐานะเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติที่พร้อมเป็นเจ้าภาพเวทีความร่วมมือระหว่างประเทศและเป็นพื้นที่กลางในที่เอื้อต่อบรรยากาศของการสร้างมิตรภาพเปิดโอกาสให้ เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์ตอกย้ำภาพลักษณ์ของไทยในการเป็นเจ้าภาพที่มีศักยภาพและความพร้อมในทุกมิติที่สำคัญครับการประชุมในครั้งนี้นะครับยังสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของทั้งสองฝ่ายในระบบการสื่อสารที่เปิดกว้างและต่อเนื่องทั้งในระบบระดับภาครัฐหน่วยงานตลอดจนเจ้าหน้าที่ชายแดนเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีและเสริมสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันรวมถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการอยู่รวมกันอย่างสันติของชุมชนซ่องฝั่งชายแดน แต่อย่างไรก็ตามครับ ทั้งสองประเทศยังเห็นพ้องรวมกันว่าการประชุม
อืม
RBC ครั้งที่ 118 ที่จะจัดขึ้นที่มาเลเซียนะครับในช่วงครึ่งปีแรกของปี 69 ยังเชื่อมั่นว่ากลไกนี้จะยังเป็นรากฐานสำคัญของการเสริมสร้างความมั่นคงขับเคลื่อนการพัฒนาและสร้างอนาคตรวมกันอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนได้ครับ
ค่ะการประชุมครั้งนี้ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับมาเลเซียกันนะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ